หน้าฝนน่ะนะ ฝนมันตกทุกวันใช่ไหมดินมันก็จะแฉะพอแฉะมันก็จะแน่น พืชมันไม่ชอบดินแฉะๆแล้วดินแน่นๆเพราะรากมันจะเดินไม่ดีแล้ว ถ้าดินโปร่งๆเหมือนหน้าหนาวนะ ความชื้นพอดีนะรากมันจะเดินได้ดีไม่แน่นในดินมีอากาศมีโพรงอากาศผักจะโตไวมากๆ ถ้าเพื่อนๆได้ดูคลิปนี้นะ แล้วไปลองปลูกผักนะ ปลูกผักนี้จะเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลยผักมันจะงามมากๆเดี๋ยวเราไปดูวิธีผสมดินปลูกผักกันนะง่ายๆครับเดี๋ยวไปดูกันนะ มาเดี๋ยวเรามาดูวิธีผสมดิน ปลูกผัก อันนี้เป็นดินหมักนะเพื่อนๆหมักไว้หลายวันแล้ว ตากตากฝนเลยแต่ว่าเราหาอะไรคุมไว้ไม่ให้โดนน้ำนะไม่ให้โดนน้ำโดนโดนแดดนะ เพราะว่าเดี๋ยวเชื้อรามจะตายหมด แต่ว่ามันหลายวันแล้วเชื้อราก็จะหายไปบ้างแล้ว เพราะยังพอมีอยู่แต่ไม่เยอะ มองเห็นนะครับ วันนี้ จะผสมในกระมังให้เพื่อนๆดูนะเพราะว่าถ้าจะกองไว้รู้สึก มันไม่สะดวกพื้นที่ก็ไม่มีเดี๋ยวกล้องมันจะภาพมันจะไม่ได้ตามที่ต้องการนะ เอานี้หลบไปก่อน ก็ดินหมัก ที่หมักไว้แล้วนะมีทำคลิปไว้แล้วนะเพื่อนนี่ร่วนแล้วเห็นไหม โอเคแล้วเนี่ย นี่นะ ช้าๆชัดๆนะเพื่อนๆใหม่ๆที่เข้ามาดูเนี่ยเหมาะมากๆเลย ที่คิดจะปลูกผักนะ มีมีต้นอะไรมีต้นอ่อนๆขึ้นเต็มแสดงว่าดินเนี่ยใช้ได้แล้วเนี่ยมีเมล็ดอะไรไม่รู้เล็กๆต้นไม้เล็กๆขึ้นนะ โอ้ร่วนมากๆเลยเนี่ย คลิปมันก็จะซ้ำๆกันบ้างนะเพื่อนๆนะก็ ถ้าใครดูแล้ว ผ่านก็ได้นะ หรือไม่ก็ลองนึกภาพตามดูว่าถ้าเราจะทำเองเนี่ยดูคลิปบ่อยๆแล้วเนี่ยจะทำได้ไหมก็ลองนึกภาพตามอยู่นะถ้าไม่ได้ก็มาชมคลิปกันนะสำหรับเพื่อนใหม่เนี่ยเหมาะมากๆเลย เพื่อนใหม่ที่ชอบปลูกผักผักอินทรีย์นะ ของผมนี่อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ นี่ ดินหมักดินหมัก เดี๋ยวจะให้ดูปุ๋ยหมัก ดูนะอัตราส่วนเท่าไหร่นี่ทำเห็นเห็นเลยนะ ถอดรองเท้าดีกว่า อะไรก็สู้ เท้าเปล่าไม่ได้ เนี่ยวันนี้ฝนยังไม่มีแค่นั้นเองไม่งั้นมันตกทุกวันเลย ทำคลิปไม่ได้เลยเพื่อนๆไม่ตกก็สลัวสลัวก็กลัวว่าภาพมันอ่ะมันจะไม่ชัด แต่ก็ มีเพื่อนๆดูคลิปแล้วก็ กรุณาบอกมารู้สึกขอบคุณมากๆเลยว่าภาพกับเสียงเป็นยังไง ผมก็พอใจระดับหนึ่งนะ โอเคเลยนะ ภาพกับเสียง เดินไปไหนก็ได้ ไม่ต้องพะวง เพื่อนเก่าที่เคยดูคลิปจะรู้เลยนะ เดินไกลหน่อยที่ใช้ไมค์สายนะกล้องก็ล้มกล้องล้มหลายรอบนะ ผมเองก็รู้สึก เบื่อมากเลย ตอนนี้ ถ้ามีโอกาสนี่แหละก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ชมแล้วแบบเพลิดเพลิน กับการชมคลิป ไม่ต้องมารำคาญพวกสายมงสายไม้นะ เราก็อยากให้เพื่อนๆดูคลิปแล้วมีความสุขนะครับ ไม่ใช่มาหงุดหงิดกับไอ้สายไม้ นี่นะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะถามว่าเอาดินที่ไหนมาหมักก็ดินที่เราปลูกไปแล้วอ่ะยังอยู่ในกระถางยังมีเลยนี่ เนี่ยนะ ดินเนี่ยปลูกผักไปแล้วผักไปกินแล้วเราก็มาหมักใหม่เพราะอาหารมันหมดไปแล้วเข้าใจนะเพื่อนๆนะ เพราะว่า เพื่อนใหม่ๆที่เข้ามาเขาเขาไม่เคยดูคลิปผมใช่ไหมเขาก็ต้องเกิดข้อสงสัยเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าเราก็ไม่ว่าเราก็บอก ปุ๋ยหมัก เป็นปุ๋ยหมักพืชสดนะ บางคนเขาดูดูภาพเขาดูไม่ออกไงว่าไอเนี่ยมันใช้ใบอะไรทำ มันเป็นกระถิน มีทำคลิปไว้แล้วนะปุ๋ยหมักพืชสดนะกระถินนะ นี่นะ ตอนนี้ราขาวเริ่มน้อยลงแล้วเพราะทำไปน่าจะสองสามอาทิตย์แล้วมั้งแต่ก็ยัง เอามาปลูกผักได้ แต่ถ้าช่วงเจ็ดวันถึงสิบวันเนี่ยผักจะงามมาก ตอนนี้ก็ถือว่ายังได้อยู่ เราก็ต้องมาดูกันนะว่างามหรือเปล่าวันนั้นปลูกกะเพราต้นใหญ่เลยเห็นไหมเพื่อนๆ ผ่านมากี่วันไม่รู้ละ สี่ห้าวันได้มั้งฝนมันตกทุกวันเลย นี่นะ ตรงไหนดีล่ะ ตรงนี้ดีกว่า หนึ่ง ต่อสี่นะหนึ่งบวกสี่นะ ถ้าหนึ่งต่อสาม ปุ๋ยมันจะเข้มข้นเกินแล้วเดี๋ยวผักมันจะโตเร็วเกินเราไม่อยากมันโตเร็วมาก แค่นี้ก็ แค่นี้ก็พอแล้วเพราะว่าดินน่ะ มันมีปุ๋ยอยู่บ้างแล้วแต่ไม่เยอะเพราะว่าพืชมันดึงไปใช้หมดแล้วนะ เรามาดูวิธีผสมกันนะ นี่นะ ดินหมักนะ ใส่ไปก่อนเลยหนึ่งส่วน แล้วก็ปุ๋ย คือเราทำเป็นชั้นๆน่ะมันจะผสมง่ายนะ ปุ๋ยหมักนะโอ้ยมองเห็นไหมเอ่ย ปุ๋ยหมักพืชสดนะโรยไป นี่นะ อันนี้ไม่เกี่ยวเดี๋ยวนี่ไว้นี้ก่อนเดี๋ยวลืมเดี๋ยวหลงเข้าไปด้วยอุ้ย แล้วก็ดินเป็นชั้นๆนะนี่ ดินแล้วก็ปุ๋ย เราก็กะให้มันพอดีกันนะนะอาจเกินนิดหน่อยไม่เป็นไรเพราะอย่างน้อยก็ผสมกันอยู่ในนี้อยู่แล้ว แล้วก็ดิน แล้วก็ปุ๋ยนี่ เพื่อนๆดูจบนะทำได้แน่นอนปลูกผักได้แน่นอน ถ้าไม่รู้ว่าอะไรผสมยังไงก็ไปค้นหาคลิปดูนะเพราะว่าทำไม่หมดทุกอย่างเลยในนี้ในดินหมักปุ๋ยหมัก อ่ะ นี่นะก็จะได้ประมาณห้า นี่เลย ก็ คนให้เข้ากัน ดูแล้วไม่เข้าใจ ก็ดูอีกรอบหนึ่งถ้าไม่เข้าใจก็ถามมาเลยนะ ถ้าดูรอบไม่เข้าใจก็ถามมาเลย คนให้มันเข้ากัน นี่นะฝักกระถินยังอยู่นี่นะใช้กระถินนะ ช่วงหลังๆนี่ทำคลิปไม่ต้องเครียดเลยเพราะว่า เสียงก็โอเคภาพก็โอเคนะ เพราะว่ามัน ก็อย่างที่บอกนะเพื่อนๆเราก็พยายามจะเสนอสิ่งที่ เจริญหูเจริญตานะ ถ้าทำได้คนทำคลิปก็อยากจะทำให้มันดีทุกคนนะนะ มันอยู่ที่ จังหวะด้วย ว่า สะดวก แบบไหนยังไงอะไรเงี้ยเนาะ นี่แหละเข้ากันที่สุดแล้วนะเราก็ โกยเลย โกยใส่กระป๋อง อ่าใส่กระถาง ก็จะได้ประมาณห้านะ นี่นะ ดินผสมปลูกผักนะผสมดินปลูกผักนะ นี่แหละ ไม่ต้องกดนะเพื่อนๆปล่อยเบาๆอย่างนี้แหละ ตอนนี้กำลังเพาะไอ้พวก อะไรอ่ะ จำไม่ได้ละ ไอ้พวกผัก ผักกาดหรืออะไรสักอย่างนะเพื่อนๆขอโทษทีจำไม่ได้จริงๆ กำลังเพาะอยู่ ตอนนี้ก็ต้องเอาพวกกวางตุ้งลงก่อนเพราะกวางตุ้งมัน เริ่มจะ อายุเยอะแล้ว ไม่ต้องกดนะเบาๆแบบนี้แหละ ปล่อยมันเบาๆแบบนี้ จะได้ประมาณห้ากระถางนะเพื่อนๆ เพราะว่าเราสี่ต่อหนึ่งนะ เดี๋ยวมาดูวิธีปลูกนะก็ไม่ยากนะปลูกง่ายๆเองขอให้ผสมดินให้ได้เหอะ ผสมดิน ตามที่ผักต้องการนะพูดง่ายๆถ้าเรามีความรู้เรื่องปุ๋ยนิดหน่อยนะ ปลูกผักนี่สนุกมากๆเลย ผักโตทุกชั่วโมงนะเพื่อนๆเชื่อว่าเดี๋ยวดูหน้าหนาวนั้นเนี่ย ฝนใกล้จะหมดละ หน้าหนาวผักยิ่งโตดีกว่าหน้าฝนอีก หลายคนอาจจะไม่เชื่อนะ ทำไมหน้าหนาวผักจะโตดีกว่าหน้าฝนได้ไง เดี๋ยวจะบอกให้ว่าทำไมมันถึงโตดีกว่า หน้าฝนนะนะ ฝนมันตกทุกวันใช่ไหมดินมันก็จะแฉะพอแฉะมันก็จะแน่น พืชมันไม่ชอบดินแฉะๆแล้วดินแน่นๆเพราะรากมันจะเดินไม่ดีแล้ว ถ้าดินโปร่งๆเหมือนหน้าหนาวนะ ความชื้นพอดีนะรากมันจะเดินได้ดีไม่แน่นในดินมีอากาศมีโพรงอากาศผักจะโตไวมากๆช่วงนี้ผักยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะนี่ ก็โตอยู่นะแต่ก็ไม่เหมือนหน้าหนาว แต่ต้องดูแลเรื่องน้ำให้ดีนะหน้าหนาวเพราะว่า อากาศมันแห้งมันต้อง น้ำต้องอย่าให้ขาดอะความชื้นอ่ะ นะ มีไส้เดือนด้วยดิน แสดงว่าดินสมบูรณ์แล้วเนี่ย ไส้เดือนมาก็แสดงว่า เพราะว่าที่มีไส้เดือนได้ก็เพราะว่าเราอินทรีย์ไงเข้าใจไหมเพื่อนๆถ้าไม่ใช่อินทรีย์เนี่ยไส้เดือนมันอยู่ไม่ได้มันตายหมด มีเคมีมีอะไรนิดหน่อยก็ตายหมดแล้วนี่ไส้เดือนตัวเล็กๆนี่ยังเห็นอยู่เลยเมื่อกี้นี้ แต่ไอ้พวกหนอนพวกอะไรไอ้พวกแมลงอะไรไม่มีไอ้พวกหอยเหยอะไรจะไม่มีนะ เขาเรียกว่าหอยเจดีอะไรพักนี้ไม่มีแล้วเมื่อก่อนนี้เอาดิน ไม่ได้หมักมีบางช่วงไม่ได้หมักมีหอยเจดีด้วยเขาเรียกหอยเจดีนะเห็นเพื่อนๆบอกนะ ผมก็ไม่รู้ว่าหอยอะไรนะ นี่ อึ๊บนี่ ไม่รู้จะแก่เกินหรือเปล่านี่เดี๋ยวเราเลือกต้นที่มัน โตแล้วไปปลูกก่อนเลย เมื่อกี้เจอหอยด้วยมันแอบอยู่ในนี้ตั้งหลายตัวมันจะมากินผัก มาดูวิธีปลูกกันนะง่ายๆ อยู่ที่ว่าเราจะเอากระถางละกี่ต้น สองต้นก็ได้สามต้นก็ได้นะ รอบนี้เอาสามต้นมันกว่ารอบที่แล้วกระถางเราสองต้นนะเดี๋ยวกระถางจะไม่พอเราก็ เอามือเนี่ยเจาะรูก่อนเลยสามหลุมนะ นี่นะ แล้วเดี๋ยวเราก็จับผักลงไปแค่นั้นเอง เราก็เลือกต้นไหนที่มัน คิดว่าน่าจะได้ไปก่อน อือหือล่างดูล่างเห็นไหมนี่ลงมาถึงข้างล่างเลยนี่นะ ขุดลงไปลึกๆเลย ฝังลงไปเลย ให้กบโคนหน่อยมันจะได้ เดี๋ยวสักพักหนึ่งดินก็จะลอยขึ้นมานะ ปลูกไปสักระยะหนึ่งนะปึ๊บ สามต้นบ้างสองต้นบ้างเราก็มาเปรียบเทียบดู ว่า สามกับสองใครจะงามกว่ากัน นี่นะ เนี่ยแค่นี้เองง่ายๆ การปลูกผักก็อย่างเงี้ยง่ายๆมองเห็นนะเพื่อนๆเอาใหม่สามสามหลุม นี่ เป็นสามเหลี่ยมนะ สามมุมนี่ โอ้โหดูหญ้า หญ้างามกว่าผักอีก อืม นี่ มาร์กหลุมเอาไว้แล้วเราก็จับผักลงเลย ไม่รู้จะแก่เกินไปหรือเปล่าเนาะ ฝนมันตกทุกวันเพื่อนๆก็เลยไม่ไม่มีเวลาทำเลยดีวันนี้ไม่ตกแล้วเนี่ย รีบกลับบ้านเร็วๆมาปลูกผักให้เพื่อนๆดู อืม นี่ นี่เลย นี่ นี่ โตไวๆนะเพื่อนๆเขารออยู่นะนี่นะ ไม่โตเดี๋ยวเขาต่อว่าแน่เลยทำไมถึงไม่โต โตไวๆนะนี่ โอ้โหหญ้า ไม่ได้ปลูกเลยนะหญ้าไม่รู้มาจากไหน เยอะจริงๆ เดี๋ยวอีกสักเดือนหนึ่งไม่ถึงเดือนหรอกเราก็จะได้ผักกวางตุ้งต้นใหญ่ๆเพื่อนๆไปดูคลิปนะกวางตุ้งนี่งามมากๆเลยปลูกไม่ยากด้วยนะง่าย มือใหม่ลองปลูกกวางตุ้งดูก่อนก็ได้ แต่ปลูกผักเมืองนอกมันจะปลูกยากนิดนึง นะนี่ดีกว่านี่โอ้โหหญ้า ไม่รู้ว่าเขาจะแก่เกินไปหรือเปล่า นี่ดีกว่านี่ นี่แค่นี้ก็เสร็จละ แล้วทำไงต่อก็รดน้ำ เดี๋ยวนะ ส่วนดินที่เหลือเราก็ต้องอย่าให้โดนน้ำอ่ะพูดง่ายๆเดี๋ยวต้องลากออกมาหน่อยนึงเก็บไว้ก่อนเอาไว้ปลูกพวกนี้ต่อ เดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปต่อก็ได้เพราะว่า ดินมันยังเหลืออยู่นะเอาแบบให้เพื่อนๆเห็นเป็นแนวทางก่อนว่าการปลูกผักมันไม่ยาก เดี๋ยวนะล่างมานิดเดี๋ยวมันโดนน้ำ แค่นี้ก็หนักเหมือนกันนะนี่ นี่นะ ก็ ราดน้ำให้ชุ่มๆเลยนะมองเห็นนะครับเพื่อนๆนี่น้ำห้าลิตรนะ ไม่มีปลาหมักก็ราดน้ำเปล่าไปก่อนก็ได้ถ้ามีปลาหมักก็ใส่ปลาหมักไปนะ ผักมันจะได้โตเร็วๆอุ้ยนี่แค่นี้พอ เยอะไปด้วย นะ แล้วก็ราดเลยให้เปียกๆไว้เราจะตากไว้วางไว้ตรงนี้ก็ได้แล้วแต่นะนี่ราด ค่อยๆราดนะนี่ เอาชุ่มๆเลย นี่ เราปล่อยไว้อย่างนี้แล้วเพราะตอนนี้แดดไม่แรงนะ ส่วนพวกนี้ไม่ราดเพราะว่าดินยังชื้นอยู่เลยดินยังแฉะอยู่นี่ เรากลัวเขาจะแฉะไปรากเขาจะเน่าไม่รู้ว่าผักพวกนี้เขาชอบน้ำหรือไม่ชอบไม่รู้แต่ มันบังคับธรรมชาติไม่ได้ไงเพื่อนๆฝนจะตกก็ต้องปล่อย แต่เขาก็งามอยู่นะเออ นี่นะ ครบถ้วนนะเพื่อนๆ เดี๋ยวดินที่เหลือนี่ก็จะคุมไว้เหมือนเดิมหรือไม่คุมเดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปต่อ ผมก็คิดว่าครบถ้วนแล้วแต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่าไม่ครบถ้วนก็ทักมาถามนะ แต่ถ้าเพื่อนๆดูคลิปแล้วนะ ความสงสัยก็จะน้อยบางคนไม่ได้ดูคลิปเลยถามเลยอย่างเงี้ยตอบเป็นตัวหนังสือเยอะๆมันตอบไม่ไหวถ้าดูคลิปแล้วไม่เข้าใจถามเลยเดี๋ยวผมตอบให้ทุกคน ไปดูได้เลยนะผมไม่เคยว่าไม่ตอบใครนะ จะไม่ตอบอยู่คนประเภทเดียว ที่เข้ามาต่อว่านะจะไม่ตอบ แต่ถ้าทั่วไปส่วนใหญ่จะตอบทุกคนนะไปดูได้เลยนะ แล้วก็ เนี่ยก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ย คอยดูอย่าให้ดินแห้งให้ดินชื้นไว้แต่ไม่ต้องแฉะเดี๋ยวเขาก็โตเองถ้าเราเข้าใจเรื่อง มีความรู้เรื่อง เรื่องปุ๋ยเรื่องดินนิดๆหน่อยๆปลูกผักนี่สนุกมากๆผักมันโตทุกชั่วโมง เดี๋ยวใกล้หน้าหนาวแล้ววันนี้วันที่ วันที่สี่เดือนสิบเอ็ดพศหกแปดนะ แต่ฝนเนี่ยยังไม่หมดเลยไม่รู้จะหมดเมื่อไหร่เมื่อวานก็ยังตกวันนี้ไม่ตก ก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆดู เอ่อจะขอความกรุณาเพื่อนๆว่าเสียงกับภาพเป็นยังไงบ้าง จะถามทุกครั้งเลย เพราะว่า แต่เสียงแบบนี้จะชัดมากเลยพวกเสียงรถเนี่ยต้องขอโทษด้วยนะเพราะว่าเราก็อยากจะรู้ว่าภาพกับเสียงเป็นไงจะได้ปรับปรุงนะแล้วก็ จะเสิร์ฟคลิปหาเพื่อนๆก็ประมาณ สามทุ่มนะ บางทีก็จะเร็วกว่านั้นช่วงนี้อาจจะสองทุ่มฝ่าๆคลิปก็มาแล้วนะจะเสิร์ฟถึงห้องนอนเลยนะ โทรศัพท์ตอนนี้มันตัดต่อแล้วมันโหลดคลิปได้เร็วมากๆเลยคลิปประมาณยี่สิบกว่านาทีเนี่ยนะ โหลดไม่ถึงหกนาทีแล้วก็โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วของเก่าเนี่ยยี่สิบกว่านาทีโหลดเป็นชั่วโมงก็โหลด โหลดไม่จบอ่ะเพื่อนๆคลิปมันเลยดึกนะบางทีสามทุ่มฝ่าเงี้ย ตอนนี้เราเตอร์ ของ เอ ไอ เอส เขาก็มาเปลี่ยนให้ใหม่เน็ตเร็วมากๆแรงมากๆเลย เพื่อนๆจะได้รับชมแบบไม่ต้องดึกมากนะผมก็พยายามจะ ทำให้เพื่อนๆพอใจอ่ะ อยากให้เพลิดเพลินกับการชมคลิปนะ แล้วสงสัยก็ถามมา อย่าเพิ่งปลูกเยอะลองทำทีละน้อยๆก่อนสงสัยก็ทักมาทำแบบไหนจะทำยังไงเนี่ยในเนี้ยมีหมดเลย ในคลิปของผมมันมีหมดเลยไปค้นหาดูนะครับ ขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงนะปลูกผักกินเองนะครับอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีเคมีเลยนะ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับ คนซ่อมรถปลูกผักครับ